สวัสดีครับ พบกับครูภูมิภิรกรนะครับ วันนี้เราจะไปเรียนอะไรกัน ไปติดตามได้เลยครับ
ประชาธิปไตยในโรงเรียนและชุมชน สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ครูกันดาจะมาสอนเรื่องประชาธิปไตยในโรงเรียนและชุมชนครับ แต่เอ๊ะน้องๆยังจำกันได้ไหมครับ ว่าเราก็เคยเรียนเรื่องประชาธิปไตยกันไปแล้ว ซึ่งมีการเลือกหัวหน้าห้องกันในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง และเมื่อชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เราก็ได้เรียนเรื่องผู้นำท้องถิ่น และน้องๆเข้าใจความหมายของประชาธิปไตยกันดีหรือยังครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูพร้อมๆกันเลยครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆรู้ไหมครับว่าประชาธิปไตยคืออะไร ประชาธิปไตยเป็นการปกครองที่ให้ประชาชนทุกคนได้มีส่วนร่วมในการออกเสียงเลือกผู้แทนของตน ในการปกครองแบบประชาธิปไตย เราสามารถแบ่งได้เป็นหลายระดับ เช่น ครอบครัว ชุมชน ตำบล ประเทศ เป็นต้น ส่วนในคาบนี้เราจะมารู้จักกับประชาธิปไตยในโรงเรียนกันครับ และวิธีการในการออกเสียงเลือกตัวแทนจะเป็นอย่างไร เราตามมาดูพร้อมๆกันนะครับ ในช่วงบ่าย หลังจากที่เด็กๆได้พักกลางวันแล้ว จึงขึ้นมาเรียนวิชาสังคมศึกษากับครูการดา
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องประชาธิปไตยในโรงเรียนกันนะคะ มีใครรู้บ้างคะว่าทำไมโรงเรียนของเราถึงต้องมีประชาธิปไตย
เป็นเพราะว่าในโรงเรียนของเรามีนักเรียนอยู่เป็นจำนวนมากใช่ไหมครับครู และเหมือนอย่างที่เราเคยเลือกหัวหน้าห้องใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะพัดในโรงเรียนมีนักเรียนอยู่รวมกันเป็นจำนวนมาก จึงจะต้องมีประธานนักเรียน คณะกรรมการนักเรียน และหัวหน้าห้อง ซึ่งเป็นตัวแทนของนักเรียนที่มาจากการเลือกตั้ง ตามกระบวนการประชาธิปไตยค่ะ
แล้วทำไมโรงเรียนของเราจะต้องมีประธานนักเรียน คณะกรรมการนักเรียน และหัวหน้าห้องด้วยล่ะคะ
ก็เพราะว่าตัวแทนที่เราเลือกเหล่านี้สามารถช่วยแบ่งเบาภาระครูในด้านต่างๆ เช่น ถ้าเป็นประธานนักเรียนก็ต้องช่วยครูทำกิจกรรมต่างๆภายในโรงเรียนให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ส่วนถ้าเป็นหัวหน้าห้องก็จะช่วยดูแลเพื่อนๆในชั้นเรียนค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยทำให้โรงเรียนของเราเกิดความเจริญรุ่งเรืองอีกด้วยจ้า
เรามีวิธีการเลือกตั้งอย่างไรบ้างคะ
เรามีวิธีการเลือกตั้งสองวิธี คือวิธีการเลือกตั้งโดยตรงกับการเลือกตัวแทนออกเสียง
แล้วการออกเสียงทั้งสองแบบต่างกันยังไงคะ
การที่ผู้สมัครอาสาตนเองขึ้นมาแข่งเป็นผู้นำในการทำกิจกรรมต่างๆของนักเรียน ถ้าจำนวนนักเรียนมีไม่มาก การออกเสียงโดยตรงจะดีกว่า จากนั้นจะให้นักเรียนทุกคนลงคะแนนเพื่อเลือก เช่น การเลือกประธานนักเรียน ส่วนการออกเสียงเลือกตัวแทน จะให้นักเรียนทุกคนได้มีสิทธิ์ออกเสียง แสดงความคิดเห็น เช่น การเสนอชื่อเพื่อนในการเลือกหัวหน้าห้องค่ะ
นอกจากที่ครูการดากล่าวมาแล้ว เรามาดูกันต่อนะครับ ว่าวิธีการเลือกตัวแทนทั้งสองแบบนี้จะเป็นอย่างไร น้องๆครับ การออกเสียงโดยตรงจะเป็นการเลือกประธานนักเรียนและคณะกรรมการนักเรียน ซึ่งนักเรียนทุกคนจะทำหน้าที่เลือกตัวแทนเหล่านี้จากคุณสมบัติที่เหมาะสม โดยการลงคะแนนเพื่อเลือก แล้วให้นับคะแนนจากเสียงที่มากที่สุดครับ ส่วนการเลือกตัวแทนออกเสียงนั้นเป็นกระบวนการประชาธิปไตยในห้องเรียน นักเรียนทุกคนมีสิทธิในการออกเสียง แสดงความคิดเห็น โดยใช้การยกมือและแสดงความคิดเห็นในการเสนอตัวแทน เพื่อเป็นหัวหน้าห้องของเราได้ จากนั้นก็จะใช้มติของคนส่วนใหญ่ในห้องตัดสิน โดยการยกมือใช้สิทธิ แต่เราสามารถยกมือให้เพื่อนได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ และสิ่งนี้จึงเรียกว่าเป็นการปกครองในห้องเรียนโดยตรงครับ แล้วที่ห้องเรียนของน้องๆล่ะครับ มีการยกมือเลือกเพื่อนให้เป็นหัวหน้าห้องบ้างหรือเปล่า และความแตกต่างของการออกเสียงโดยตรงกับการเลือกตัวแทนออกเสียงนั้นแตกต่างกันที่ว่า การออกเสียงโดยตรงคือการที่นักเรียนทุกคนออกเสียงเลือกผู้แทนนักเรียนด้วยตนเอง เช่น ในการเลือกหัวหน้าห้องประธานนักเรียนและคณะกรรมการนักเรียน จึงเหมาะสำหรับโรงเรียนที่มีจำนวนนักเรียนไม่มาก ถ้ามีนักเรียนจำนวนมาก จะใช้วิธีการเลือกตัวแทนออกเสียง เช่น การเลือกประธานนักเรียน คณะกรรมการนักเรียน โดยให้นักเรียนเลือกตัวแทนของห้อง เป็นผู้ลงคะแนนเลือกประธานนักเรียน คณะกรรมการนักเรียน สรุปแล้วในการเลือกตัวแทนทำได้สองวิธีคือการยกมือออกคะแนนเสียงอย่างเปิดเผยและอีกวิธีเป็นการลงคะแนนลับโดยเลือกตัวแทนแล้วนำมาใส่กล่องครับ น้องๆครับหลังจากที่เราได้รู้จักวิธีการเลือกตัวแทนทั้งสองวิธีแล้วเรามารู้จักความสำคัญของการเลือกผู้แทนกันบ้างนะครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆรู้ไหมครับว่าการเลือกผู้แทนมีความสำคัญอย่างไร สำหรับชุมชนก็มีการเลือกผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านกำนันจะใช้วิธีการออกเสียงโดยตรงด้วยการหย่อนบัตรลงในหีบบัตรเลือกตั้งผู้ใดได้คะแนนเสียงมากก็จะได้รับเลือกเป็นผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านและกำนันในการเลือกผู้แทนนั้นเป็นสิ่งสำคัญถ้าคนที่เราเลือกเป็นคนดีซื่อสัตย์สุจริตประกอบกับมีความสามารถมีระเบียบวินัยเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนมีความรู้และประสบการณ์ก็จะทำให้สังคมมีความเจริญก้าวหน้าทุกๆคนก็จะมีความสำคัญหากคนที่เราเลือกเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวและพวกพ้องผู้แทนเหล่านั้นก็จะสร้างความเดือดร้อนให้กับในสังคมเรา ทำให้สังคมไม่เจริญก้าวหน้าเช่นเดียวกับการเป็นนักเรียนถ้าเราเลือกคนที่ดีมีความสามารถก็จะทำให้โรงเรียนของเรามีความเจริญก้าวหน้าและทุกคนก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขครับก่อนจากกันเพื่อนๆมาลองทำแบบฝึกหัดกิจกรรมฉายเดี่ยวข้อไหนกันแน่ต่อเลยครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
ก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมเพื่อเป็นการทบทวนกันก่อนนะครับโดยให้น้องๆเลือกตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องข้อหนึ่งผู้ใดเหมาะที่จะเป็นหัวหน้าห้องที่สุด เต้ยมีความรับผิดชอบต่องานของส่วนรวม ข้อสองวิธีการเลือกตัวแทนออกเสียงทำอย่างไร การออกเสียงโดยการยกมือและเสนอความคิดเห็น สาม ข้อใดทำให้โรงเรียนมีการพัฒนาและมีความเจริญก้าวหน้า เพลินเลือกคนที่มีความสามารถเข้ามา ข้อสี่ การเลือกตัวแทนออกเสียงนั้นเหมาะสำหรับคนกลุ่มใดมากที่สุด คนกลุ่มใหญ่ ข้อห้า ข้อใดเหมาะกับการออกเสียงโดยตรง การเลือกหัวหน้าห้อง เรามาดูเฉลยกันนะครับ ข้อหนึ่งผู้ใดเหมาะที่จะเป็นหัวหน้าห้องที่สุด ข้อที่ถูกต้องคือเต้ยมีความรับผิดชอบต่องานของส่วนรวม ข้อสองวิธีการเลือกตัวแทนออกเสียงทำอย่างไร ข้อที่ถูกต้องคือการออกเสียงเลือกตัวแทนเพื่อออกเสียงแทนตนเองครับ ข้อสามข้อใดทำให้โรงเรียนมีการพัฒนาและมีความเจริญก้าวหน้า ข้อที่ถูกต้องคือเพลินเลือกคนที่มีความสามารถเข้ามาซึ่งจะทำให้โรงเรียนเกิดความเจริญก้าวหน้าครับ ข้อสี่การเลือกตัวแทนออกเสียงนั้นเหมาะสำหรับคนกลุ่มใดมากที่สุดคำตอบที่ถูกต้องคือคนกลุ่มใหญ่ครับ ข้อห้าข้อใดเหมาะสมกับการออกเสียงโดยตรงคำตอบที่ถูกต้องคือการเลือกหัวหน้าห้องครับ น้องๆรู้ความแตกต่างระหว่างการเลือกประธานนักเรียนแบบการออกเสียงโดยตรงกับการเลือกหัวหน้าห้องแบบการเลือกตัวแทนออกเสียงกันไปแล้วนะครับ น้องๆคนไหนมีโอกาสได้ใช้สิทธิในการเลือกตัวแทนก็อย่าลืมดูคุณธรรมของผู้ที่น้องๆเลือกด้วยนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วซึ่งในคาบหน้านั้นเราจะมีการเปลี่ยนหัวหน้าห้องกันแต่จะเปลี่ยนทำไมก็ต้องติดตามนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอขอบคุณสำนักเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับ